จุงกะแม่วองโอเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับทิดเพลินหรือว่าประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO สกาว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราก็นะครับพาทุกคนนะครับมา ลองของใหม่นะครับ ของใหม่ของใหม่นะครับ ที่ตอนนี้นะครับเขา กำลังฮิตนะครับ กินกันนะครับ ก็ วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับเขาจะชอบกันนะครับนะ เป็น ไอศครีม การิการิ นะครับรสโคล่านะครับ ลองดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย5ชิ้นเนี่ย นะครับ จะกินหมดไหม นะครับนะ จะหมดไหมนะครับไอศครีมจวดๆนะครับ ลองดูว่ามันจะแซ่บจัดจ้านขนาดไหนนะครับ มา จัดเลยครับนะ เอานี้ก่อนแล้วกัน ว้าว เฮ้ยน่ากินจังเลย จัดเลยครับ จัดเลย อร่อย ก็ ออกกลิ่นโคล่านะครับ วันนี้ก็ มีลูกสาวมาช่วยกินด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่อยากออกกล้องนะครับนะบอกว่าชวน
I กินโชว์มือโชว์แขน
ชวนมากินด้วยกันไหมบอกชวนหน่อยชวนหน่อย มันจะกินโคล่านะครับ มันจะมีกลิ่นโคล่าเสร็จแล้วมันก็จะมีข้างในแบบกรึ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 บนะครับ แบบวัยรุ่นแบบ นะ ไอเราวัยแก่แล้ว <laughs> กินไอศครีมก็ <laughs> มันจะมีเม็ดกรึบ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 ข้างในนะครับ เวลาเคี้ยวก็ ให้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่ง อร่อยนะครับ แต่ใช้ได้อยู่ อันนี้นะครับก็ หาซื้อทานได้นะครับ มีจำหน่ายตามร้าน ค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับ สามารถที่จะเข้าไป เลือกซื้อเลือกหามารับทานได้นะครับ อร่อยนะครับกินโคล่า สำหรับวัยรุ่นเนี่ยเข้าเทรนนะครับ
ขอช่วยหนึ่งอัน จะหมดไหมหมดครับ หมดเพราะคนอื่น
ถ้ากินคนเดียวนี่ไม่รอด <laughs> นะก็ลูกสาวมาช่วยกินด้วยนะครับ ก็ แต่เขายังไม่กล้าออกกล้องนะก็ รอโอกาสดีดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ ให้ลูกสาวออกกล้องด้วย <laughs> อร่อย
มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งให้ ก็เลยทำ
จำชื่อไว้ให้แม่นๆนะครับ การิ การิ คุงกลิ่นโคล่านะครับ อร่อย ไม่ได้บอกไม่ได้โกหกนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่า ไอเราคนแก่อายุเยอะแล้วเนี่ย เวลาไปกินของเย็นเนี่ยนะครับ มันเสียวฟัน <laughs> มันเสียวฟันก็เลยแบบ
โอ้ยหนูก็เสียวแต่อร่อยอยู่ แล้วอะ เก็บไว้แม่ ไม่
อร่อย
กินหมดเลยสามนะคะ
เขาบอกว่าสินค้าตัวนี้เนี่ย นะครับ ไอศกรีมเนี่ยนะครับขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะ ใครไม่กินใครไม่ลองมากินดูนะจะเสียใจนะ การันตีนะครับเนี่ย
จะชูเลย
ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ล้าง หมดเลย ใช้หน่อยทำแบบว่าใช่ไหม น้ำครับอีก นี่จะเดินออกไปข้างนอกทำไม เดินได้ผ่านไปไม่ได้
อร่อยมาก โอ้โห แต่ว่าอร่อยจริงนะเนี่ยกินหมดอันที่สามอันนี้อันที่สามแล้วนะ โอ้โห ปกติกินไอติมหนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งแท่งก็อิ่มแล้วนะครับแต่อันนี้ ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ น่าจะหมดนะครับชิ้นที่สามแล้วนะครับ
ใส่รถกด
ก็เหมาะสำหรับ ทานเล่นนะครับนะ ทานเล่นสำหรับเด็กวัยรุ่นนะครับทานไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับสนุกสนานนะครับ ก็ มันมีเม็ดคริสตัลเคี้ยวหนึบๆข้างในด้วยนะครับ อร่อยนะครับ แล้วมันจะออกกลิ่นโคล่านะครับนะกลิ่นโค้กนะครับ
ก็มาเลย
อร่อยนะครับกินหมดทั้ง อันที่สามแล้วเนี่ย นะครับสุดยอด นะ ที่สุดของไอศกรีมนะครับ นะก็สมราคานะครับนะขายดีอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาประเทศไทยก็น่าจะโอเคนะครับนะ ลองไปหาทานดูนะครับร้านตามร้านต่างๆนะครับร้านสะดวกซื้อนะครับมีขายนะครับก็ ลองไปหามาทานดูนะครับไม่ต้องทานถึง3ชิ้นเหมือนผมก็ได้นะครับชิ้นเดียวก็ได้นะครับลองดูนะครับ อร่อยนะครับ หมดเกลี้ยง 3 ชิ้นนะครับ กินคนเดียว โอ้โห สุดยอดนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ แม่ออกบองโอนนะครับ มาทานไอศกรีมนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นไอศกรีมการิ การิคุงนะครับ ที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็แซ่บๆ จวดๆ นะครับ วันนี้ก็ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทิดเพลินหรือว่าป้าแดงเพลินด้วยครับ วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ អរគុណ ម៉ែបងប្អូន เรื่องเนี่ยก็จุงกะ สวัสดีครับ พบกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย